แต่ว่าสำนิดน่ออ่ะมีมจชาตินิยมมีอนาคอนด้าพอมีชาติัมนีมูสที่แท้วันนี่แม่แนี่ยมีเนแมงเป็นเมืองป้าอู๋อยู่นันแม่น่่เมงป้าอู๋เราใช่ไหมโอ้โหอบ่วสิงซิมให้ให้ผู้บ่าวสิมซะเฮ้ยย่านมันนอนบ่ได้ คือคืนหมดคืนเล่าธรรมดาเาโเนี่ยคือเอาแมนวะเอานึกว่าโตดองอันนี้อันดองนสถอันดอกี่เขาเจ้าโซซื้อะแมนะิแม่ซื้อไปแม่ซื้อแม่อันนี้บอกเล่านี่ว่าที่มีซีเสียงที่เดแมกก็ได้หละรสชาติกเขามากิน บอลยังเนี่ยอาไหมเอาไหมสิงเอาไปให้เขาไว้บัางงูนอะบงนตัวนี้อัสรรพคุมันมีอย่างเด่นอ่อันนี้จะเป็นเหล้าเป็นเหล้าละลาเป็นข้าวเออลข้าวกรรมอ่ะข้าวกรรมโอ้อันนี้ตัวนี้ลาข้าวกรรมว่าลายลายพดเอาคอตัวแบงเลนลายพบัไม่อกไม่งอดนะเลยทีบองกับนี้พุทลายพ เออ้เอโอ้หอมแซ่บตันี้อันนี้อันนี้เป็นสะดวกข้าม่นอันนี้มันบริกาโฆษณาส่วนเสกินเลน่แต่ว่าซิมส่งเสริมผลิตภัณฑ์สุมสนเนาะต่างประเทศมาจะต้องซื้อ ตัวนี้อันใส่น้ำผึ้งวะใส่ยังกงอ่ะอันผสมยังก็เป็นเป็นอันแบบนี้เลยแม่นวะแมนแหละบ่ส่วนผสมมันมียังเด้วบ่สส้มยังเป็นแต่แป้งกับข้าวพร้อมข้าวดีเนาะแมนอันนี้ลดไม่หรอแม่นอันนี้เป็นแป้งจะเป็นเอาข้าวตัวนี้เห็ดอือตัวนี้เราเราบ่สั่นเราห้องโอ้เสียบเลยห้อมาปะไว้บอสพอแล้วตัวนี้ใบวันแล้วเอาก็มาต้มเออตัวนี้พอแล้ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออเราเส้นต้มอยู่ใส่ ตมนี่แหละมนวันนตมอ๋อมูลนิธิวันตมิจับโจับโลบ้าเกี่ยเกี่ยเท่าไหร่อันนี้แก่ห้าสิบพันกิโบอันโตตมที่ให้ซิมกินนี่นะแม่แหละเดี๋ยวนี้นี่เนยอ๋ออเอาส่รถไฟไปก็ได้่ะ เมาก็ซื้อไปห้าเอรเนต์เลยนะหาสิบปอร์เซ็น่์นะอ่าสิบเนต์ตัวนี้แต่ตัวนี้จะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เ่าบรได้ต้มตัวตัวมักวนซื้อวาสิบม่แต่ตัวนี้กับตัวนี้เออตัวไหนก็ตัวนี้วะอมร์แหละตัวแดงกับแม่ตัวแดงมันมันชีบอวว่ะบอววะเจาาแขงไปดูดีโอเคเขาเอาองะเอาแนวละอันเซียวไปฝากเขาเจ้าเอาไปกินไปฝากเขาไ้กิน ตลาดอันตลาดที่ใหญ่อยู่นี่ว่ะตล,ตลาดนี่การบ่แม่นแบบค่ายเครื่องอยู่เพิ่นเพิ่นมันเลียยไปเพื่อนติดก,กันบ้านช่างให้เป็นตัวนี้แล้ยบนแม่นแหละบ้านช่างให้บ้านตัวนี้เลยอ๋อที่บ้านฝรั่งมากับเป็นตลาดพว<ม>กนี้นี่เป็แแแกกนบแบบฝรั่งก็มาลดต่ำนี่เออเป็นเบ็ดค่ายเครื่องอยู่เพื่อนถเพื่อนมันอ๋อแต่ว่าบ่มีตลาดจีตลาดก็มีกระโหลกไปอพร้อมอ๋อคือว่าเป็นเ้าเอามาจะจีนหรือมาแล้วแสนตรงอันนี้เขาเห็ดอ่ะ เคยจะเห็นอ่ะโอ้โอเมื่อกี้ค่อยมา่อมาเห็ดแล้วค่อยนอนอะไรมาแปลงงูหรออันต,ตัวงูนี่คือกัดแหน,หน่นอนตัวงูนี่มีคนมาค่ายให้แล้วเขาก็ซื้ออ๋อเขาจะกล้ามาขายให้บลูเป็นงูพลาสติกจริงงูแทจริงงูแท้แต่ว่าบลูเป็นงูเห่าแต่ว่าเห็นไดบประเภทงูเหา่าอันนี้จะเป็นงู <c oughs> เป็นงูตังแต่ว่าบลูเป็นงูเห่าฉันเจอเออเป็นตังมันคามันหางแล่นั้นี่มันบเบื่อเปล่าไม่เบื่อ คนโหก็จะกินเจ็บ <Luc> น <ar ic livest> <Q> ่างปวดเอวดีเจ็บเส้นเจ็บเอ็นได้พราะโควิดื่าลิเกอ่ารกกินแล้วซื้อติาโสดไปทำโซ่ยันดุล้มันชิ้นเลวอันนี้ซ่อมๆปีกปะบพรเวีนั่งแต่นโควิดค่อยนบรีค่ายจะค่อยๆแย่ออมาเอนเออเนื่อ่าซนโควิดแล้วมาแบ่งกันกินลองก็เวียนโบมีเบี้ยอย่างแล้วมาแบ่งกันกิน นันักปีกปูวยป่ะบ่ทำปีกับปูปวยเลยซื้อไปซื้อมาากหัวหัวแห่งบุกินเราเออบุกจนโควิดอันก็ไแล้วบุกไปบเม่อช่วงนี้ค่ายเื่องบุก่อเกือมาค่ายก้าเออโควิดระันกันกินยาดีวิ่มือนี่ได้ขายสเรจากวดเงด้ย่ ขช่หมูเศร้าซ้ำแก้วบางทีก็ได้ไข่แบบแขกหมาก็ได้ไข่ไล่จุ่มช่วงนี้แขกไล่อยู่มได้เน,น,นาะได้ไล่นะเขาไปทำจริงไปทางนี้ปะไปทางนี้ไปซื้อเลยเอ่าโอเโอเคโอ้เห็นแต่เจ้าอยู่ในโทรทัศน์อยู่ไหนอันนั้นเจ้านี่มาเห็นตัวจริงเหรอเห็นอยู่ในโทรศัพท์เห็น เป็นคนไทยมาเข้ากับไก่ตลอดวันได้มาเวันนี้มาได้มาเห็นตัวจริงแล้วคภาพันขอสวยเดยบอโอเ้ใจนี่หเล้าคนนี้แต่วอนี้พันบริต้มนนี้นี่อุปกรณ์เฮ็ดเล้านี่ต้องขึ้นว่าผู้สาวสีใดพันบ่มีผู้สาวเด้เขาบ่มีผู้สาว ซื้อให้เมียเมียกับโบได้ใส่ดอกเถื่อกันเนาะโบเนาะโบเนาะซื้อสาวสาวมากกันในกันมาจากี่นี่มากไหนตัวนี้นะตรงนี้ใช่เขาเลยซื้ออยู่พุ่นหมดแล้วนึกว่ามีแต่้านเดียวหัน่เหนเนาะโอ้สมกับซื้อเมืองเราใไฮบ้านเราให้เดียวเนาะโอ้ยยังว่าตายเถอะ ซอยกลิ่นตลาดว่ะซอยตลาดตลาดซอยซอยตลาดตลาดซอยโอ้หนี่ทรงไปมินิโซต้าก็ต้องมาขนาดนี้พี่น้องมองงามเนออยู่บ้านเซียงไฮ้บ้านเซีงไฮ้เนาะบ้านเซีงไฮ้ ตามเองกับมือว่ะแม่นอันนี้มันทางเซลเออเออเหตุนี้เลยยืนใช่เลยนั่งก็ได้ยืนก็ได้เวีสก็เคลซลกันนี่จะเป็นสิ่งถืเลยานีละตำอ๋อี่กันเซลานอันนี้เพื่อนันะถืกแทพ้วาวาตำอ่อนี่เาคายถือค่ายราคาสยตำโอ้ตำยันนี้เลยวะเป็นเป็นพายังจะลองเปิดบ้างเนาะเหพาเส้นมือพาพันคอปดตัยั เพื่อนนี่สาวพันสาวพันีจำเอาเจ้าคือที่แค่คหงมากม่เห้าสิบหกสิบันเหค่ายหลงมากนะจอนี่ยซอยค่ายสาวพันนี่น่ะสาวพันมีจากเพื่อนหนมีเพื่นเหรอเออพื่นสิบห้าได้บอยงอนั่นน้องเจ้าอ่ะ เออเออเฮ็ดคือกันเนาะพวกเจ้าเนาะเฮ็ดยืนใส่เลยเนาะยืนก็ได้ยืนก็ได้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 ไดได้เนาซอยจะไกลได้โอเคเลยเออซอซอยมีแต่พื้นเดียวนี่ยว่านี่มีแบบกระไล่บอนแบบแบบนี้นะจะมีพื้นเดียวตลาดจำมันมีชื่อตลาดวันนั้นตัวนั้นเคยใทำจำมันทันแล้วเชียวอ๋อตัวตัวนี้อันนี้ก็ทำยูังไงว่าอันนี้ก็ทำยู่นี่แต่ตัวนี้ เขายอมอยู Hoy, oh, ่ใช่ยอมอยู่นี่แหละค่ะกัอันตุ่มอันที่ทำมาสตรยูเหินเจ้าว่ะนี่แหละยูอยู่นี่นี่ว่ะโอ้นี่เหินเจ้าเลยจีสิ่งที่ตั้มเอาไว้เปนยัีตั้มเอาแต่ว่าเอามาแทนลูกบางโอ้งามเลยตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะยอมเสียตัวนี้แห้งเห็ดง่างวะแม่หนอ ตัวนี้เฮ็ดยากตัวนี้าฟเข็นตำก็อะ้เบนข้ามจะเป่่นียอืแค่นี้เบลจันข้ามัจะไข่ยนี่อันนี้าฟธรรมดาอันี้งามเนาะค่อยว่าเจ้านงงามาก็งามคนก็งามเอา่า บอกม่านนี ok> ่จะพื้นในดูว่เอาเอาสิเอาสิเอาตัวนั้นขหาพื้นเนาะกระ่วหาพื้นผู้มาที่ล่างก็สิบัวใดเลยเนาะอีตุ่นเขาจะหมาล่างราสิบัวใดต่างกันว่าตัวนี้กับตัวนี้โอ้ตัวนี้มันไฟอันจันตัวนี้มันไฟธรรมดาโอไฟจันอันนี้มันบบจันเลยมันมีไม้ดีค่ายก็มีอุ่นเหมือนกันไม่ใช่อุ่นเหมือนกันเงี้แอัะอันเทียบสักอุ่นอุ่นแท่ตัวนี้อุ่นกลัวเอ้าเงี้กระเบื้องคนคไายกระอุ่นโอ้ขอบใจเลย โอ้ทางนั้นมันทางปีน hmm. ม mm ันเป็นวะทางปินทางอมีตะโนตะเน่เบื้องมันคือซสนไปซักแล้วมันคือเสีดึงออกอย่างนั้นนะโอ้อันนี้ค่ะตั้มปั้นตั้มกระัน็บเออโอ้มันดึงมันยึดกันเลยดีแม่หน่อยมันม่ยึดกันแล้วมันบวกรึยังโอ้ยัง อออเฮ็งามันนี้ตำทั้งตีนทั้งมือใช่ป่ะตำทั้งตีนทั้งมือตีเยียบมือกันนะเอออีนนี้วะเจ้าตำเองหั่นมันวะอ๋อว้นนี้วันนเอาวันซีนมาตำวันซรนเราจะสิบุ่ดราคาเฮ็ดบุญได้บ่ หลุดแล้วปกติใครค่ายทรัพย์สิบหันกีบบางคนเลยค่ายเครื่องเธอให้ลงมากนี่ราคาส่งตัวนี้ก็ราคาเดียวกันวหมราคาเดียวกันว่ากระเป๋าก็เต็มให้เต็มว่านะชักยิ้มออกมาได้ยิ้มออกมะได้น้อซื้อไปฝากไปโจรนาชักซื้อไปฝากไครยังมาโอเคเค้าขอบใจละจะซื้อยังก่อนไม่น่าซิ้ฝากบอกเขาจะมาจะซื้อยังก่อนอ่ะไปซื้อพิงพิงว่ะคนจีนว่ะ คนลาอ่ะพ yani ิงเนี ah ่ยนี่วะพิงไฟเงี้วะออยากได้แบบนี้นะพวกเจ้าตำยังใส่กอนี่ตำอนี่เอโอ้ตำเองกับมือเนี่วะกับตินกับมือเนี่ยวะอันนี้เป็นเจ้าตำเองหมดวะตำเองนี่คนระบมักอันมโยะมีอะนะเอออันนี้เป็นลายออกไม้กลลายอันบ้านอัน บานช้างให้บานช้างให้โดยเฉพาะกันประมาณเราเอาแบบนี้เออพื้นเทเรนต์อันนี้พื้นเกสอ้าเราค่ายสาวห้าแผนกรบปหนึ่งอันนี้สาวผ่านคู่กับค่ายอันนีอันนีตัวนี้กับตัวนี้มันต่างอ่ะผิงค่ายสาวห้าแผนกรบปหนึ่งอันนี้จะเป็นยอมขางเป็นปุกเป็นซีเปือนใหม่เอออันนี้จะเป็นซีเคมีเออสาอันนี้กับอันนี้ลองเบิมงมันจะต่างกันเออเอาไว้บ่าวะ จอกขำพูดนะเอออเมะงามเนาะสะอ่อนเราอ่อนเาโบมีบอลปู่บอลยังไงนะไปอันนั้นาไปพันคอนปตตกะไดนนขึ้นเป็นขึ้นงเพันี่เอกกษณ์อันสังไฮแท้มีอันหวยอย่างนี้ตัวนี้สาวพันตัวนี้แทแล้วมันเปสัน เออสาลุกเอา่นสุดให้ได้สิขื่นผืนน้อยสาวผ่านผื่นน้อยส่นค่ไล่เลยอืมอน้ลุดทั้ใดต้องการชื่อ เครื่องไม้เครื่องมือหัตถกรรมลายล้านนี่บ้านสซีายงไห้จะเป,เ,ปเป็นจุดหนึ่งที่จะซื้อของฝากของตอน้นเอาเอ,าเ,อ,าเ,อาเอาเอาเอาก้อนไปเอาซีงามเนาะดำไมสีส้สนเผามงนี่ นี่เวลาชื้งเออซาวแพงมาได้เอ้ยมีตลอดแม่ดําว่จะมีอันแบบเป็นเนี่ยก็เป็นก้อเป็นก้อนนะเออเหาตั้มมาได้อันนั้นบ่มีแต่แบบนี้ก่ะตั้เป็นก้อนโอ้ที่นั่นแม่นบ่โคหาเออแบบสีขาวเป็นก้อนเป็นก้อนว่มีอันบ่ อันนั้นแม่นอันก็จเแบบนี้นม่ไฟขาวแบบนี้ฟข้าวแบบนี้็เบนี้น่โอคัจตาไม่มีเป็นไโกนมีไฟกนแบนี้คันม kind of ันถ um, ือก็ยากไรจะเอาไปเหนี่คอบไปยิบเสื้อยิบรงยิบปอกหมอนเห็ดผกกั้นะเป็มีเต็มาจเอาคือเข้าันดี เขาเจาค่ายพื้น15,000ได้ไหมทำหนังแพงนะพิงก็ได้จะรวยเอิอ15,000จะมไหมานี่ไปค่ายสมัเจ้าคเอามุกี้ได้ยินมา15,000เหรอฮะเออัารจำกันเอาวบบ่ได้ฟังอยู่เด้อมุกี้นะเดซิน มีซีเลยแล้วนี่เออไข่ีเดียวกันมดมันกได้แล้วนี่ซีดจีดซีฟ้าไดซีตวนาตัวนั้นนะที่นี่ออคือกันเ้อันนี้แกพ่สาขึ้้าเอ้าขึ้นไปทุกมือใชขึ้นยาขึ้นยาอ่นีน่นวะขึ้นสาห้าพันก็ได้ตัวเนาะ

โหมีของดีอยู่นี่ห<ไ>มาบ่ไป,ไปใส่มาแวบะบอยู่นี่แล้วก,ก็แล้วเนาะชีจันทร์อ้อมเมืองมอเรโดว่าของดีอยู่นี่โอ้ยแต่เอาเอาจำบ,บุศิม่ะบ่ตัวน,นั้นใส่น้ำมันมัววว่ะน้ำมันมูววว่วกำลังจืดป <c oughs> ่านี่ยแล้วชิมเอาตอนนั้นก็ขอโอ้มันมันคือว่าว่านๆนนึงเนาะ แล้วถูกขั้นออนน้ำพึ้งใส่แห่งสิครับเขาเงีนเราให้เนี่ยุดใจแล้วเราไม่เท่าเนี่ยสิบันบนเนี่ยเอาเพื่อนกนดิกน่อยเพ่อกันเลละตัวนี้ประมาณอันห้นตที่นี่ห้าสิบตตัวนี้จากตัวนี้จากเปอร์เซ็นต์ไม่เท่าห้าสิบปห้าสิบห้าบนบไม่วะ อี่นยังจเลาข้าวบเล่านี่ยังเล่าเนี่ยเเราสะโถกัแซบได้สิจวเขาซีบอสคือกินเนื้อห้าสิบได้หอห้าสิบห้าสิบนี่ห้าสิบห้าสิบอไรห้าสิบห้าสบอะหินได้จะมาบอกเออหินดีเขากินข้าวที่นี่ก็ได้หรอได้หรอ โบได้จองแล้วน่าก็กินได้หรออ่าโดยโบมันเไอ้เออไปกินลู่ยูแพงจากวัดด้วยซ้ำคนมันแมนแมนตัวนั้นทำติ่งนานเลยอันนั้นได้เป็นยั่งอันนั้นทำโบติงที่บบมันเป็นฟังฟังลาวรือฝังนั้นฝังลาวอันนี้น้ำอู่มันแยกน้ำอู่น้ำผงที่บอกงงไปว่ามันไข่แล้วได้แผลแม่น้ำผงใช่ไหม punya yeah, we... huh? ya <coughs>